คนจะคิดว่าเป็นคอนเทนต์บอกว่าเฮ้ยพี่โอมแกล้งพูดแกล้งอะไรเป็นคอนเทนต์เอาขโมยรถไป นี่แหละคือรถที่มันเอาไปคือคันนี้ เห็นยังจริงผมเอามาคือเนียนคือจบไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
อ่า
พร้อมจะขายแล้วพร้อมที่จะรับเงินเลย ตื่นมาเห็นได้ข้อความมันส่งมาว่าจะเอารถไปขับ แต่ผมยังไม่อ่านยังไม่อะไรนะตื่นมา
ผมบอกแล้วให้รอพี่ตอบก่อน
ผมตื่นมาห้าโมงเลยมาดูเอ้า พอพิมพ์ไปไม่อ่านไม่อะไรนะ
อ่า
สรุปว่ามันเอาไปแล้ว ไปที่เรายังไม่ตอบ
แต่ก็จริงๆใครถามมาเราไม่รู้จะพูดยังไง
บางคนเขาบอกเป็นคอนเทนต์เป็นอะไรว่าขโมยรถไปขี่มันขโมยไปขี่จริงๆนะครับ
ขโมยไปขี่จริงๆเลยก็ถอยเนี่ยก็เนี่ยรถจอดเนี่ยก็เอาลงก็
เออ เออแล้วก็ลงไปเลยเออเออ โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าบ้านนี่ ท่านประธานนะครับผมประธาน ซี อี โอ สายชิวบิดบนปอกทองบนปลายนะครับผม ก็คือ หลายๆคนที่ดูคลิปนะครับตอนนี้ก็อาจจะสงสัยว่าคอนเทนต์หรือว่าอะไรนะครับที่พี่โอม อาจจะเห็นพี่โอมแบบอยู่ดีดึกๆโพสต์ด่าบุญมีอะไรอย่างนี้แล้วก็ลบออกไปแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสร้างกระแสหรือเปล่าวะ อะไรหรือเปล่าว่าแบบอย่างนี้นะครับผมคือมันมีเรื่องแบบว่า จี้จุดนะครับผมทำให้แกแบบว่า กระตุกต่อมอ่ะเหมือนกระตุกต่อมอ่ะแบบว่านั่นแหละ ทำให้แกแบบ จี๊ดจนโพสต์อ่ะเออเอาง่ายๆ คือแบบมันดื้อจริงนะครับไอ้บุญมีก็คือตอนนี้นะครับ โอ้โหไม่อยู่ด้วยตอนนี้ คือทำแผลไว้ไม่พอหนีไปอีกนะครับผมคือบางคนอาจจะคิดมองว่าเป็นคอนเทนต์นะครับก็คือผมมารู้ทีหลังว่ามันขอไปคือได้ ได้คุยกับมันไปแล้วแหละรอบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจไหม อะไรหลายๆอย่างนะครับคือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่สอนมันหน่อยอะไรอย่างงี้คือ ก็บอกก็สอนกันตลอดนะครับไม่ใช่ไม่บอกไม่สอนแต่ว่า เนี่ยมีเรื่องมาบอกแกอีกแหละก็คือวันนี้ผมได้รื้อรถคันที่มันขโมยไปขี่นะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคลิปทำคลิปขโมยไปขี่หรือเปล่ามันเอาไปจริงๆนะครับมันไม่รอคำตอบเลยอันนี้แบบว่าที่มันเอาไปทริปมาล่าสุดเนี่ย รถคันหนึ่งนะครับรถคันนี้เป็นรถเอาไว้ขายนะครับซึ่งพี่อมแกเอาไว้ขายคันนี้แต่มันเอาไปขี่โดยที่ อย่าใช้คำว่าไม่บอกมันบอกแต่มันยังไม่ได้รอคำตอบจากแกเลย คือ มันพิมพ์เฟซทิ้งไว้อะบอกไว้ว่าพี่ผมเอารถคันนี้ไปขี่ แทนที่มันจะรอแกตอบว่าเออให้เอาไปหรือไม่ให้เอาไปนะครับก็คือมันคือรถขายนะครับต้องแยกแยะนิดหนึ่งนะครับผมแกเลยแบบฉุนจัดเลยอันนี้บอกเลย คุยกันแบบโอ้โห มีสอนกันนะต้องได้สอนกันนะเรื่องนี้ แต่ว่ารถตอนนี้นะครับก็คือพังเยอะก็คือ น้ำมันเครื่องผมถ่ายออกมาน่าจะเหลือแบบ ร้อยซีซีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเหลือน้อยมากน้อยจัดเลยแล้วก้านอะไรก็คือไปหมดเดี๋ยวผมให้ดูคลิปรื้อรถอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนที่กำลังรื้อแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ว่ามันเป็นอะไรบ้างคือแล้วรถเป็น มีตอนนี้หลักๆเลยก็คือปลายข้อเหวี่ยงขาดโอ้โห คือถ้าคนเล่นรถซิ่งอ่ะรู้อยู่แล้วปลายข้อเหวี่ยงขาดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมข้อบิดอะไรอีกต่างๆนานา คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเป็นไงบ้างกระเดื่องไหม้อีกเออนี่กระเดื่องไหม้อีกคือแบบ ก็คือรู้อยู่ครับว่ามันมันดื้อแต่มันต้องดื้อให้แบบบอกกันฟังมันเอารถไปขี่อย่างนี้ไม่ได้ พังมาแล้วแบบโอ้โหดูคนที่รับผิดชอบก็คือใคร ท่านธันวาสินประเสริฐครับท่านประธาน ซี อี โอ สายเขียวคือเป็นคนรับจบให้ตลอดอยู่แล้วตอนนี้ก็นั่นแหละ ก็คือเดี๋ยววันนี้พาแกไปดูอะไรก่อนว่ามันพังตรงไหนมั่งอะไรมั่งแล้วชุดนี้ผมคิดคิดไว้ในหัวนะ เพราะว่าเออไหนๆก็พังเยอะขนาดนี้แล้วทำสีวาล์วไปเลยไหมพี่เดี๋ยวพี่โอมอยากทำสีวาล์วขี่เล่นเนาะ เพื่ออาจจะขายหรือว่าอาจจะไม่ได้ขายก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ครั้นี้เดี๋ยวจะลองทำเป็นสีวาล์วให้แกจะแรงหรือเปล่าไม่รู้แรงอ่ะไม่แรงหรอกเอาไว้ไม่อยากเค้นรถเอาไว้ขี่แบบว่าเออให้เขาใช้งานได้ให้อะไรได้นะครับเป็นรถทิปอะไรเงี้ยไม่อยากเค้นโหด ถ้าเค้นโหดนะครับมันเสี่ยงต่อการระเบิดรถรถระเบิดนู่นนี่นั่นแบบโอ้โหไอ้พวกที่มีสองร้อย จี พี เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบอะไรนี่ ใครบอกว่าง่ายผมคนหนึ่งบอกว่าไปเท่าที่ดูนะครับช่างเขาเหนื่อยนะครับที่เขาเก็บค่าเครื่องแพงๆไม่ใช่เลยหรอก หนึ่ง save save เลย ยอด save ของตัวเองการเครื่องระเบิดเลยแล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะครับค่าไล่รถนู่นนี่นั่นโอ้โหมันมันเสียเวลาไม่พอมันเสียหลายอย่างเลยนะครับนั่นแหละ โอเคแต่วันนี้เราจะพาลูกพี่ไปตรวจของก่อนนานเดี๋ยววะ นี่ เดี๋ยวลงไปหาดีกว่าไป พี่ ผมมีอะไรจะบอก
คืออะไรอีก
ไอ้รถที่มันเอาไปวันนั้นที่พี่โพสต์ด่ามันเขาคิดว่าเป็นคอนเทนต์ด้วยนะ
โอ้
ไอ้บุญมีอ่ะ
เอาโหลดไปแกะดูโหลดไอ้ขวดโง่
ผมแก่แล้วเตรียมตัวเสียใจได้เลย
ยับไหม
ผมบอกเลยว่าซื้อรถใหม่ดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวยับกว่านั้นไม่เอาหรอกไอ้ที่ถ่ายเมื่อกี้ที่เลยมาถ่าย
ฮะ ไหน
ไม่ไม่ได้เลยเลย
สาระ ที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยนะตั้งนานน่ะนะ
โอ้
ทำคลิปสองชั่วโมงเป็นสองสามชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย
โอ
โอ้
้
อย่าว่าเลยเว้ย พูดจริงพูดเล่นดิ
จริงๆเนาะ
เดี๋ยวอันนี้สดๆเลยนะครับผม
เสียใจอย่างเรียงเลย
ไม่ได้กดถ่ายหรืออะไร
กูถ่ายอยู่แต่มันเอาเมมไป
ไม่ดี
เออกัน พวกซัมอะไรเงี้ย
โอ
มันก็ของซัมซุงดีแต่มันตัวคาร์ดเนี่ย
้ เมมผมอยู่กับพี่อันหนึ่งนะ
กองนี่นั่นแหละ
เฮ้จำได้
โอ้
โอ้ จบแล้ว มันเสียใจดิถ่ายคลิปแล้ว
ไม่สามารถก็การ์ดต้อง format เสียบนั่นก็ต้อง format
ไม่ใช่แต่มันมีวิธีดึงการ์ดอยู่แต่ต้องหาตัวดีๆดึงอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เขาเคยเห็นเขาเคยกู้การ์ดกันอยู่ โอ้ เสียเวลาเสียงานเสียการ
เสียใจเนาะ
มันเป็นเรื่องปกติ
โอ้เสียใจ
<laughs> ตลกไม่ออกกันเดียวอะแต่ผมตลกออกอยู่
เสียใจเลยโอ
โอ้้
นั่งสัมภาษณ์อย่างคือเอา
โอ้ขายงานกว่าจะเสร็จแต่ละงานเนาะเจอมิมเสียเนาะอย่างนี้เนาะ
ต้องมีในโลกเหรอ
<laughs>
เสีย
ไม่อย่าโทษใครโทษตัวเองทำไมถึงไม่ทำเองทำไมถึงไม่จับเมมใส่เอง
ไว้ใจทีมงานไงเป็นพี่จะไม่เอาที่มันอย่างนี้เลย
อ๋อ
อีคาร์ที่พี่แบ่งไว้อยู่ มันจะแพงเป็นพันนะ
ฮะ โอ้โห มาเอาไปตีตะกร้อแก้เครียดดีกว่าผมจะพาไปดูอะไรรถด้วยพี่
อะไรวะ
พี่มันพังเยอะเกินจนแบบว่าผมว่า เออเยอะเขาเหวี่ยงขาดฝาเอาง่ายๆชุดฝาผมว่าน่าจะได้ทำใหม่หมดเลย ลูกมีแค่เสื้อกับลูกอะที่คิดว่าใช้ได้อะก้านก็ไปแล้วปลายก้านไปแน่นอนอะ
ไม่คิดจะ
มันทำไมเขาคิดว่าเป็นคอนเทนต์ว่าพี่ไปแบบว่าอันนี้กับมันเนาะ
โอ้บ่าย
ปะ
เอาไปไปดูไป
A few moments later.
นี่นี่ให้ดูก่อน มาให้ดูก่อนนี่ มาดูของพี่ก่อนนี่ โอ้ เสียแล้วไอ้ลูกรักจะได้
เดี๋ยวคนจะคิดว่าเป็นคอนเทนต์บอกว่าเฮ้ยพี่โอมแกล้งพูดแกล้งอะไรเป็นคอนเทนต์เอาขโมยรถไป นี่แหละคือรถที่เราไปคือคันนี้ เห็นยังหกหกชักห้า
โคตรโลอ่ะอ่ะถือว่าเป็นรถหล่อเลยคันนี้เอา
ประวาน จริงผมเอามาคือเนียนคือจบไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
อ่ะ
พร้อมจะขายและพร้อมที่จะรับเงินเลย ตื่นมาเห็นแต่ข้อความมันส่งมาว่าจะเอารถไปขับแต่ผมยังไม่อ่านยังไม่อะไรนะตื่นมา
ผมบอกแล้วให้รอพี่ตอบก่อน
ผมตื่นมาห้าโมงเลยมาดูเอ้า พอพิมพ์ไปไม่อ่านไม่อะไรนะ
อ่า
สรุปว่ามันเอาไปแล้วไปที่เราไม่ตอบสุดแล้วคนที่พามันเอาไปก็นี่แหละโอ้ไม่
โหไม่ใช่ว่าพาเอาไปพี่ผมบอกว่าให้รอพี่ตอบก่อนเสียหัวไม่เอาทำจริง
เสียเอาจริงแบบ
เสียเงินอีกเป็นหมื่นกว่าบาท
เบื่อเบื่อเซ็งบางทีเซ็งเบื่อชีวิต
จริง นี่ไปแล้วพ้นจากชีวิตอีกแล้วไม่ได้อยู่ช่วยกันซ่อมรถทำตัวเหี้ยอีกแล้ว
แค่นี้จะให้ซ่อมให้อะไรช่วยช่วยทำก็พอเอาไม่
เอออย่างน้อยช่วยทำเอา
เรื่องเงินเดี๋ยวพี่จ่ายเองก็
มันไม่คิดจะช่วยอะไรเลยนี่
เอางี้ถ้านายอีกจะให้มาไหมเหรอ
จากแล้วแล้วแต่พี่แล้วผมอยู่ที่พี่
ออกมาพี่ก็ไม่ได้ให้มันทำอะไรไม่ได้จ้างไม่อะไรแล้ว
เนี่ยตกลงผมทำสีวาวเลย
ทำสีบาไปเลย
พูดถึงน้องรักพี่อ่ะ บุญมี
สิทธิ์คนโปรดไง
ศิษย์คนโปรดศิษย์เอก บางคนก็คิดว่ามันดื้อเล่นๆนี่นะ
เอาเวฟพี่ไปทำพังอ่ะ
มันดื้อจริง
เอาเวียงขาดอ่ะ
เออก็พังทุกคันบอกแล้ว
โอ้โห ไอ้ร้อยสิบอ่ะ
เออใช่
คันไหนวะ
อันนี้
ก็พังแล้วปั่นแล้วก็
นู่น
อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นใหม่เป็นใหม่ละ
รับจบ เป็นโชว์ใหม่แล้ว
คันไหนวะคันนี้หรือเปล่า
อ่าใช่
ก็ใครรับจบ
คันนี้พี่
ใครรับจบ
คันนี้ อยู่นี่เลย
<laughs> เอาเยอะ
ใช่ก็จะ
เอาไปขี่ข้อเวียงขาดใช่ไหม
โอ้
เอ่อหรือเอ่อห้าสามขับคนอื่นเขาขับไม่เห็นเป็นไร
เฮ้ย คันนั้นก็เขาเวียงขาด
อ่า
ใช่
อันนี้ก็เขาเวียงขาด
โอ้ขี่ยังไงให้เขาเวียงขาดต้องกระชากขนาดไหน
เออ
ใช่
ผมบอกมาแล้วอย่างนี้เลยพี่นี่ผมมาดูอะไรบอกแล้วแต่ทำสีวาล์วนะเอา
สีวาไปเลยจบ
เอาเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่ามันทำนี่แหละคันนี้แหละ
ทำคันไหน ทำคันไหน สีวาวเลยเหรอ
ทำสีวาล์วเลยในอะไรมันก็มาขนาดนี้แล้ว
แล้วมันจะตามทันไหม
ไหนพี่ไม่ทำรถขับเล่นทำขายก่อน
จะตาม
รถผมอาจจะตามรถทันรถทำใหม่ทันไหม
ให้แกขายก่อนพี่ให้แกหาตังค์ก่อนตอนนี้
อ๋อ
ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่มีตังค์แล้ว
แล้วก็ฝากขายด้วยไหมเนี่ยเสร็จแล้ว
เห็นไฟแนนซ์มายึดมาแต่งไว้เรื่องจริงไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ยึดแล้ว
อันนี้ขายด้วยอัน
มีเล่มมีเล่มซื้อสดซื้อสด
เดี๋ยว เอาดีๆอ๋อใช่ดิคิดว่าไฟแนนซ์มาเอาไป
ซื้อสดซื้อสด เออ
แต่งตัวมันไฟแนนซ์ถือเอกสาร
อ๋อ
เออ
ตัวนี้
อันนี้ก็ขายอีกแล้ว
ใช่
อืม
โอ้ไปพี่ไปหาเตะตะกร้อไปเดี๋ยวผมดูแลรถให้ เบิกก็พอยื่นแต่ตังค์ให้ผมก็พอเดี๋ยวรถก็เสร็จ ไปเถอะ เฮ้ยพี่แต่มันดื้อจริงด้วยมันไม่ใช่คอนเทนต์เด้บอกจริงๆ
ก็คือจริงๆใครถามมาเราไม่รู้จะพูดยังไง
บางคนเขาบอกเป็นคอนเทนต์เป็นอะไรว่าขโมยรถไปขี่มันขโมยไปขี่จริงๆนะครับ
ก็ขโมยไปขี่จริงๆนะก็ถอยเนี่ยก็เนี่ยรถจอดเนี่ยก็เอาลงก็ไม่ต้องไปเลย
เออ เออแล้วก็ลงไปเลยเออเออ
ใช่
โอ้สุดยอดจริงๆนี่พาดูนี่ครับเป็นข้าวเหวี่ยงที่ให้ดู อ้าวพี่อาร์มนี่ข้อเอ็มเอาไปข้อเหวี่ยงขาแล้ว เสื้อแม่งก็เหลืออยู่แค่นี้เอา เอาพี่พี่กล้าขี่ไหมเอาถ้าจะคว้านอีกไซส์หนึ่งเอา
โอ้ไซส์นี้พี่ก็ไม่
เออ อ้าวดูเอา นี่นะครับผม คือที่จริงรถมันขี่ได้นะไม่ใช่ขี่ไม่ได้มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะพังหรอก แต่ว่ามันไปขี่น้ำมันเครื่องแม่งก็ไม่มีแทนที่มันจะเช็คน้ำมันเครื่องเช็คอะไรหน่อยเอาไปขี่อ่ะแม่งเอาไปขี่ก็ไม่ดูอะไรเลยโหแล้วดูพอพังมาก็เป็นปัญหาคนอื่นบางคนก็บอก เออ มันไม่ใช่ว่าเปลืองตังค์ครับมันเหนื่อยคนทำครับคนมาไล่เก็บตามหลังอ่ะเสียกำลังใจด้วยอะไรด้วย เนี่ยถ้ามึงดูนะไอ้บุญมีมึงก็คิดเอานะว่าคนอื่นต้องมาเดือดร้อนแทนหลายๆเรื่องอ่ะมันไม่ใช่หรอก น่าเบื่อ
คลิปนี้อาจมีวาจาที่ไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะครับผม
จริงนะบอกตรงน่าเบื่อคือ อยู่ด้วยกันแทนที่ช่วยกันทำก่อนอะไรก่อนไอ้เหี้ยเสือก เขามารับไปจอบไปเสือกอยากไปเขาอีกก็มาขอเขาไปอีก เนี่ย ถ้า ใครที่เป็น เอฟ ซี มันก็นะครับเป็น เอฟ ซี มันต่อไปแล้วก็ฝากบอกมันด้วยนะครับให้แบบปรับปรุงตัวสักนิดหนึ่งก็ยังดีคือผมได้บอกได้สอนกันไปแล้วแหละคร่าวๆแต่ว่า ไม่รู้มันจะฟังหรือเปล่าก็ตามนั้นนะครับทุกคนใครที่คิดว่าคอนเทนต์ก็ ก็คอนเทนต์แหละครับก็คิดต่อไปว่าเป็นคอนเทนต์แหละ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วแหละเนาะพี่อาร์มเนาะขนาดนี้แล้วเนาะ
เสียตังค์จริงเนาะ
เออมันเสียตังค์จริงมันเป็นคอนเทนต์แต่มันเสียตังค์จริงตอนเนี้ย แล้วมันหลายเรื่องหลายอย่างปวดหัว
สายดูคนดูคนดูสนุกไงแต่เราไม่สนุกแล้ว
อืมเริ่มไม่สนุกแล้ว
ไม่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 
โห ไม่ใช่ครับพี่มันเป็นรถขายพี่โอมเกก็เสียใจจริงๆเลยรถเอาไว้ขายแล้ว
ใช่ถ้าคือ
มันไม่ใช่ว่ารถแกถ้า
ถ้าอยากจะขับรถจริงๆอ่ะก็คือ
ถ้าเป็นรถแกแกไม่ว่าหรอกผมว่า
อ่า
อันนี้เป็นรถขายซึ่ง
หรือไม่ก็ซ่อมอ่ะรถไหนมันไม่ดีก็ซ่อมก็ทำไปลองไปเทสอ่ะ
ซึ่งผมบอกมันแล้วว่าบุญมี ถ้าจะเอารถไปอ่ะรอแกตอบก่อนนะขอแค่แกตอบก่อนถ้าแกไม่ตอบเดี๋ยวผมพาไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอให้แกให้เอาไปก็ได้
ใช่ ได้อยู่แล้ว อ่าใช่
อ่าอันนี้แม่งลั้น
คือได้อยู่แล้วถ้าขอน่ะ
เออ
อ่า
อันนี้แม่งลั้น
แล้วบอกหลายทีด้วยปอนแล้วบอกหลายทีด้วยปัญญาปัญหา
เออไม่ใช่ไม่เคยบอก เออเหนื่อย
ก็ ใครเห็นมันก็กระทืบ
เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวตอนนี้เฮ้ย เหงาไหมอยู่นี่
เหงาอยู่ครับ
หรือจะตามเข้าไป
ไม่
อ้าวไม่ไปนี่
ไม่ไป
ไปซ้อมรถกับพี่ดีกว่าไหมอยากขี่รถเป็นไหมเอาหรืออยากทำอะไรเป็นเอา
อยากขี่รถ
หรืออยากกลับบ้านแล้ว
ไม่อยากกลับ
เอาไม่อยากกลับ
ไม่อยากทำพลาด
เออเอา เดี๋ยวพาไปซ้อมรถเดี๋ยวพี่ทำรถให้ขี่ใครขี่ได้นะขี่เป็นไหมน่ะ มันขี่ได้ไหมพี่อาม
ฮะได้ได้
ใช่นี่
ได้
เอาเดี๋ยวลองดูหกสิบฟุตหน่อยถ้าหกสิบฟุตขี่ดีจะพาขี่ดูนะเคยขี่รถแข่งมาก่อนไหม ไม่เคย เออเดี๋ยวพาลองดูเอา นี่ครับน้องเหม็นฝากไว้ด้วย แต่นั่นแหละครับเรื่องบุญมีก็เนี่ยทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูหน่อยนะครับว่า คิดยังความมีความคิดเห็นยังไงอะกับผมอะลองดูไปแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะวันนี้พาไปดูคร่าวๆว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยสาเหตุที่ มันหายไปด้วยแล้วมันน่าโมโหไหมแทนที่จะแบบอันนี้กันก่อนเอออยู่ช่วยบอกกันช่วยกันทำรถอะไรอย่างนี้นี่มันหายไปเฉย ก็ตามนั้นเลยครับทุกคนไป